ดังจะมาฟังทางนี้
kapook .com เว็บแรกที่คุณเลือก ต่อ ต่อ ต่อที่นี่มีต่อ ต่อ ต่อ จะกินจะเดินจะทำอะไรจะไปทางไหน ก็เจอต่อ สวัสดีครับผมเป้อารักษ์ครับผม
มีแรงจะซื้อมีเงินจะสั่งให้คนทำ
สวัสดีแฟนๆ Kapook ทุกคนนะครับทีมงานด้วยนะครับผมก็วันนี้มาโปรโมทเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็นซิงเกิลพิเศษนะครับชื่อเพลงว่าเพลงตอครับผม
ต่อที่นี่มีต่อต่อต่อ จะกินจะเดินจะทำอะไรจะไปทางไหนก็เจอต่อ
ต่อ ซิงเกิลพิเศษที่ว่านี่หมายความว่าผมไม่ได้เป็นชุดที่สามนะครับแต่ว่าเป็นอัลบั้มเป็นเพลงที่ทำร่วมกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันครับผมก็เป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับต่อต้านกำลังหรือพลังที่เรา ไม่ถูกต้องแล้วเราสู้มันไม่ได้ครับผมก็เลยนำมาแต่งเป็นเพลงตอครับผมความจริงเพลงนี้แต่งมาก่อนแล้วได้รับเรื่องราวมาจากเป็นมีเพื่อนตำรวจคนหนึ่งว่า เขาบอกว่าเขาสืบงานไปเยอะมากเนี่ยแต่ว่า พอสืบไปลึกๆแล้วดัน สืบต่อไม่ได้เพราะว่าไปเจอตอ คดีก็ปิดไม่ได้เราก็เลยเอาคำว่าตอเนี่ยมาแต่งเป็นอำนาจที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้อำนาจที่เรากลัวอำนาจที่เรารู้ว่าไม่ถูกต้องแต่เราก็ต้องยอมซึ่งมันก็เกิดขึ้นในสังคมนี้ครับแล้วก็ความพิเศษของมันก็คือผมได้รับเกียรติจากคุณต๊อก-ศุภกรณ์ กิจสุวรรณนะครับผมพี่ต๊อกนั่นเองนะครับพี่ต๊อกสองสี่เก้าเก้าพันทองเมืองนั่นเองนะครับผมเขาเราไป มีโอกาสได้ไปร่วมงานกันตอนที่เล่นภาพยนตร์เรื่องยังบาวครับผมแล้วก็รู้ว่าพี่ต๊อกเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านการแรปมาก โยโย่แรปเก่งมากครับผมแล้วก็แต่งแรปเก่งมากก็รู้สึกว่าเขา น่าจะเหมาะกับเพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้มีเนื้อหาค่อนข้างกวนๆแต่เราอยากจะสร้างชีวิตให้เพลงโดยการที่ทำให้คนมาแรปแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของตอในแบบที่เป็นการเป็นแรปบ้างก็เลยได้พี่ต๊อกเข้ามาร่วมครับผมก็เป็นเป้อารักษ์ and เดอะปีศาจแบนด์ and ต๊อก-ศุภกรณ์ featuring กันในเพลงต่อครับผมก็อยากจะให้ทุกคนลองฟังกันดูนะครับช่องทางการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดเสียตังค์ไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นองค์กรการกุศลนะครับไม่ใช่การกุศลองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรครับผม ทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันนะครับผมก็เลยไม่มีช่องทางการดาวน์โหลดแบบเสียเงินก็ดูได้ใน YouTube นะครับหรือว่า Facebook ของ Believe Records นะครับแล้วก็ Facebook ของผมก็คือ เป้อารักษ์ Music นะครับ facebook dot com slash เป้อารักษ์ Music ครับผมแล้วก็ Instagram ก็ แอท เป้อารักษ์ครับผมก็ไม่มีรูปอะไรครับมีแต่รูปเล่นดนตรีกับปีนเขาครับแค่นั้นแหละครับปีหน้าจะมีภาพยนตร์รักโรแมนติก ชื่อเรื่องว่าการละครั้งหนึ่งจนวันนี้ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับน่าจะเป็นช่วงปลายมกราคมนี้ครับผมก็ ฝากแฟนๆ Kapook ด้วยนะครับในเพลงตอเพลงใหม่เพลงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวก็คงจะ อัลบั้มที่สามน่าจะเป็นปีหน้าครับผมคงจะมาส่งให้ฟังกันอีกทีคราวนี้เป็นซิงเกิลพิเศษขั้นปลายปี ฝากด้วยครับต่อ ต่อครับ ประเทศเรามีต่อต่อต่อ มีแต่คนนับหน้าถือตา ทำอะไรไปก็ไม่มีใครว่า เพราะตำรวจสืบไปสืบมาก็เจอต่อ ตอนนั้นมีอำนาจอยู่ในมือ มีแรงจะซื้อมีเงินจะสั่งให้คนทำใครจะเดือดร้อนยังไงเขาช่างมัน เงินทั้งกำฟาดมันลงไปเลย ต่อ ต่อต่อที่นี่มีต่อ ต่อต่อ จะกินจะเดินจะทำอะไรจะไปทางไหนก็เจอต่อ ถ้าถามว่าต่อเป็นใคร ต่อคือคนที่เรากลัวจนว่าไง ความเคารพที่เรามีมันเปลี่ยนไป เลิกกลัวคนดีมีน้ำใจมากลัวต่อ ถ้าถามว่าตอก็ใหญ่มาจากไหน เขาก็ใหญ่มาเพราะเราให้เขาไง เรายอมให้เขาเอาเปรียบไป ไม่ทำอะไรมุดอยู่ข้างในเมื่อเจอตอ ต่อต่อต่อที่นี่มีต่อต่อต่อ จะกินจะเดินจะทำอะไรจะไปทางไหน ก็เจอต่อ คนมีชื่อมีเสียงเดินขอไม่เคยเอียงมีแต่คนสอพลอขับรถขับเรือไปไหนก็สะดวกสบายโดยไม่มีกอทอโกงนู่นกินนี่อย่างสบายแต่ชีวิตสุดท้ายก็ไม่พ้นรอพอพรบนะแก้ได้ทำได้แต่ที่ใช้ทุกวันมันคือกกน จับเท่าไรไม่มีวันหมดเพราะว่าคนที่ส่งนะมันไม่ใช่คนขายจับเท่าไหร่ไม่มีวันเจอเพราะตอมันหลบไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน จับเท่าไหร่ไม่มีวันสิ้นเพราะว่าคนในแผ่นดินมันต้องการจะใช้ พ่อต้องคอยเตือนแม่ต้องคอยเตือนอย่าให้เจอต่อ ต่อต่อต่อที่นี่มีต่อ ต่อต่อ จะกินจะเดินจะทำอะไรจะไปทางไหน ก็เจอต่อ ตอนนั้นดูแสนสบาย เขาอยู่ในทุกที่ทุกอย่างในทุกวัน มีพลังคอยบังคับกัน ในบั้นปลายของฉันฉันฝันว่าอยากเป็นต่อ ในบั้นปลายของฉันฉันฝันว่าอยากเป็นต่อ ให้ทุกคนมาเคารพฉันเพราะฉันคือต่อ ให้ทุกคนมาเคารพฉันเพราะฉันคือต่อ ต่อ ผมครับเพลงตอครับผม